สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่เกม PKXD นั่นเองยูฮู วันนี้นะคะพี่เฟสเนี่ยก็มาอยู่กับ แก๊ง FC สุดป่วนนะคะ วันนี้เนี่ยเราก็จะกลับมาอยู่กับการเป็นพี่เลี้ยงเด็กนั่นเองค่ะแต่อยากกินด้วยน่ากินมากเลยทุกคน นี่ eat a burger ก็ได้เงินเหมือนกัน แปลกจริงๆเลย Finish your food quest list 100 XP นี่ เป็นยังไงล่ะ ว้าว ลูกของแม่เก่งจริงๆเลยอะมามามาเดี๋ยวแม่เนี่ยจะพาลูกๆนะคะ ไปนี่กันเลยค่ะ ไปกินไอศครีม เดี๋ยวรอเพิร์ดก่อนนะ เพิร์ดเพิร์ดเพิร์ด เพิร์ดมานี่มา มานี่เลย แม่จะพาลูกๆทั้งสองคนนะจ๊ะ มากินไอศครีมนั่นเองจ้า มานี่มา ตามแม่มา นี่ เดี๋ยวแม่ขอเอามอไซค์ออกมาก่อนนะ เอ้ย แม่เอามาผิดอัน อันนี้ใครจะได้นั่งจ้าลูกๆร้องไห้ทำไมอ่ะ เคเพิร์ดเก่งมากเลยนะ เพิร์ดเป็นเด็กดีมากเลยจ้ะ เพิร์ดเสียสละให้น้องด้วย เพิร์ดบอกว่าผมเป็นพี่อีกแล้วเหรอครับเนี่ย เป็นพี่ตลอดเลย ไม่ได้เป็นน้องบ้างเลยนู้มันของคนนี้คือเท่เหมือนกันนะเนี่ย ไปกันเดี๋ยวรอเพิร์ดก่อนนะ เพิร์ดแล้วน้องเขาก็ไวนะ ทำไมตัวมันเป็นอย่างนั้นอ่ะ ป่ะเพิร์ดเดี๋ยวเราไปกัน ทำไมมันหนืดจังเลยเนี่ย นี่เดี๋ยวก่อนอื่นแม่จะพาลูกๆทั้งสองคนมาว่ายน้ำปอมแปมปอมแปม นี่มาว่ายน้ำกันเลยนะจ๊ะลูกๆแม่หนูว่ายน้ำไม่เป็นเดี๋ยวหนูจมน้ำนะแม่ หนูกลัวว่ายน้ำมากๆเลย หนูไม่อยากว่ายน้ำหนูกลัว โอ้ลูกจะกลัวทำไมลูกโตแล้วลูกต้องเผชิญโลกกว้างเข้าใจไหมแม่จะพาลูกมาดำผุดดำว่ายในนี้กันนะจ๊ะลูกๆนี่มาว่ายน้ำกันเลยนะนี่ว่าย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  ดำผุดดำว่ายจ้ะลูกๆลูกๆจะได้แบบว่ามีความเก่ง ตายแล้วตายตายตายลูกลูกลูก oh my god oh my god OMG ค่ะลูกลูกจมน้ำ OMG เดี๋ยวเรานะคะจะลงไปช่วยลูกกัน เรียบร้อยแม่ตามมาแล้วลูกๆ อาคำ เอาไม่มีคำอีก คำ คำ อึ๊บ อึ๊บมันอุ้มไม่ได้อะมันอุ้มยังไงอุ้มยังไง อุ้มยังไงก่อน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  อุ้มยังไงก่อนเอาน้องเขากดอะไรอะ อุ้มยังไงก่อน อันนี้มันสวยใช่ไหม เห็นไหมสุดท้ายลูกก็ชอบ นี่ไงเพิร์ลงมาแล้ว เพิร์ลมาว่ายน้ำกัน เย้ ตอนนี้ลูกๆของแม่ทั้ง4คนก็กำลังดำผุดดำว่ายกันอย่างสนุกสนาน หนูเปลี่ยนจากคนเป็นปลาได้ไหมอะแม่หนูชอบมากเลย <laughs> อ้าว ล่าสุดลูกจะเปลี่ยนจากคนเป็นปลาแล้ว ถามนิดนึงนะลูก คนนี้ขอเรียกว่าแมวแล้วกันนะ แมว ไม่ทราบว่าโทรศัพท์พังหรือยัง อ๋อไม่ค่ะแม่ โทรศัพท์เครื่องนี้มันกันน้ำค่ะ ฮะ กันน้ำได้เหรอเนี่ย โอ้โห กันอะไรเนี่ย อยู่ใต้มหาสมุทรเลยมั้ง ผมบอกแล้วแม่ผมโตขึ้นผมอยากเป็นนักบินอวกาศ ยังไม่หยุดอีกเบิร์ดโตขึ้นผมอยากเป็นนักบินอวกาศ มานี่มาขึ้นมาขึ้นมา ลูกสาวลูกชายทั้ง3คน ขึ้นมาขึ้นมา ขึ้นมานะ โอเค มาแล้วสกี น้องเขาน่ารักมาก มานี่มา โอเค ขึ้นมาเลย เดี๋ยวเรานะมากินไอศครีมกันดีกว่า โห <laughs> กินไอศครีมอย่างนี้หนู ลูกๆของแม่จะไม่ตายใช่ไหมเนี่ย
ทำไมอะแม่ทำไมหนูต้องตายด้วยอ่ะ
อ้าว
นี่แม่รู้แล้วยังไงเนี่ยฮะบอย ก็ถ้าเกิดเราเพิ่งว่ายน้ำมากินไอศครีมยังไงพวกเราก็เป็นหวัดแน่เลย
อ้าวแต่ผมกินไปแล้วเนี่ยว่าไม่เป็นไร
แม่หนูอยากกินนะ
หมอไม่มีเงินนะเอาอยากกินเหรอ กินอันนี้ไหม กินไหมเดี๋ยวแม่ป้อน ป้อนยังไงอ่ะ ให้ยังไงอ่ะ I give ให้ลูกยังไง I give I give อ้าวแล้วลูกก็กินง่ายๆอย่างนี้เลยเหรอเนี่ยอะไรกันครับเนี่ยมาเลยลูกๆมากินกันดีกว่า แม่คือแบบแม่อยากกินมาก ไม่ใช่ลูกไม่ใช่แม่พาลูกมากินนะแม่อยากกินเอง <laughs>
โอ้โหแม่ เสียงแม่คือแบบ สุดสุดๆไปเลย
อ๋อใช่ใช่แม่กินเสียงดังมาก
ว้าวอร่อยมากเลยแม่ขอบคุณนะคะที่ให้หนู
อ่ะเมื่อกี้แม่กินหมดไปแล้วนะลูก
อ้าวเหรอก็ไม่เป็นไรหรอกแม่ จะบ้าตายอ่ะ
อึช ลูกๆแม่จะพาลูกๆมาทำผมกันนะจ๊ะมานี่มา ลูกตามแม่มา ตามแม่มานี่นะมา ไปทำผมกันดีกว่าจ้ะลูกๆเฮ้ยเราจะไปกินพิซซ่าดีทำผมกันดีกว่า แม่พาลูกมาช้อปปิ้งนะแต่งตัวแต่งเนื้อเสื้อผ้าให้มันสวยงาม ยังไงคนเรามันก็จะต้องสวยกันอยู่แล้วสวัสดีจ้ะป้าเฮ้ยใครป้าโอ้ก็ป้าไงแม่ป้าเขาน่ากลัวมากเลย ไม่เป็นไรนะคนนี้ทำเหมือน PKXD เลยนั่งที่พื้น ป้าคะหนูขอพาลูกๆมาทำผมหน่อยนะได้ทำยังไงก็ทำไปเลย ป้าขอไม่ยุ่ง เนี่ยมาดูกันก่อนนะทุกคนว่ามันมีอะไรที่แบบ hair brush น่าจะ brush ไม่ได้จริง Let's play around of the freezing fun แบบหนึ่งนะจ๊ะลูกแม่ขอทำผมก่อนนะแบบหนึ่งนะลูกอย่างงอแงแล้วกันนะจ๊ะ เฮ้ยทุกคนมีแบบทรงผมเท่ๆทั้งนั้นโอ้โห ทรงอะไรกันล่ะครับเนี่ยทรงอะไรเนี่ย ทุกคนทรงนี้คือแบบ เห็นแล้วเหนื่อยใจมาก หัวฟูหยิกย้อยไฟขัดหม้อสุดๆไปเลย นี่ไงทรงที่ FCFA เขาใช้กันแล้วหัวมันขาวไปหน่อย อันนี้ก็สวยนะ อันนี้ก็จะเป็น Harley Quinn ถูกไหมใช่ ไม่พี่เฟยไม่เอา Harley Quinn สิบอกลูกเฉยๆว่าแม่จะมาทำนี่เอาทรงนี้ทรงเดิมพี่เฟยชอบทรงเดิมของเรา อยากแต่งหน้านิดนึงอะทุกคนว่ามันจะมีหน้าตาแบบไหนที่แบบเหมาะกับพี่เฟียสบ้าง อุ้ย อันนี้แม่ปัดมาสคาร่ามากไปไหม อันนี้ก็จะเป็นแบบสไตล์คุณยายคุณยายสวยมาก เขาก็ทำเสมือนจริงอยู่นะเนี่ยทุกคนอันนี้ก็จะเป็นคุณตา นี่ก็เป็นคุณตาสไตล์ยิ้มๆแบบตาตีมากค่ะคุณตา อันนี้ก็คือ ทามากไปไหมเนี่ย พี่เฟยอยากแบบได้ปัดมาสคาร่านิดนึงอะ เอาอันไหนดี แบบมาสคาร่านิดนึงอันนี้ไหมก็ตะมูตะมินะ 1,500 เลยเหรอเงินฉันพอไหมอ่ะพอ งั้นก็ซื้อไปเลยค่ะทุกคน นี่ 1,500 แล้วก็ได้เงินมาแล้วโอ้ ลูกร้องไห้แล้วว่ะลูกอยากไป Freezing Fun มากเลย ลูกจะไปไหนเดี๋ยวรอน้องๆเขาก่อนสิลูกลูกจะเอาแต่ใจไม่ได้นะคะไม่ดีนะคะ แม่หนูอยากไปแล้วโอเคปะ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  ฮ่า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 แม่ดูน้องสิน้องเหมือนเด็กกระโปรงเลยเอาไปว่าน้องเขาอีก ไปว่าน้องมันเด็กกระโปรงไม่ได้นะน้องเขาขับรถไปแล้วนะ
มาเร็ว มานี่มา
เดี๋ยวรอลูกๆคนอื่นกันก่อนนะหนูจะแต่ใจคนเดียวไม่ได้นะคะบอย
นี่มา
เข้าไปนี้กันน้องอยากเล่น Freezing Fun น่ะ
ก็ได้ค่ะแม่แม่ต้องสอนน้องหน่อยนะน้องเป็นคนเอาแต่ใจมากเลยอ่ะได้จากแมวกับเพิร์ด
แม่ก็เหนื่อยใจกับน้องเหมือนกัน <laughs> วันหลังถ้าเกิดน้องๆเห็นคลิปนี้ช่วยเบาความซนกันหน่อยนะ
แม่ไปกัน
มานี่เร็วแมวกับเพิร์ด มาเลย นี่จะเป็นการเล่นครั้งสุดท้ายแล้วนะเดี๋ยวแม่จะปิดคลิปนะจ๊ะลูกๆ
ค่ะแม่
ออกมา ลูกๆบอก
แม่เป็นไรไม่รู้แต่หนูอยากเล่น
อันนี้เลือกได้เหรอว่าจะอยู่ทีมไหนอ่ะอุ้ยดีจังเลย แม่อยู่ทีมสีอะไรดีจำจี้มะเขือปะแปะกระท้อนนอกแว่นพายเรือออกแอ่งเอาน้ำเท่าไหร่เอาน้ำเท่าไหร่เอ้ยเปลี่ยนชื่อ เหยา ใส่เสื้อผ้านี้ดีไหม ทุกคนใส่อันนี้ดีไหมเห็นเพื่อนพี่เฟซขอมาก็ใส่ไปเลยจ้ะ ขอมาเราก็ทำได้นะไป พี่เฟซอยู่ทีมสีแดงค่ะ เรียบร้อยนี่ไงอยู่ทีมสีแดงจริงๆด้วย I will shoot red ดูสิทุกคนจะมีลูกคนไหนนะคะที่ชุดสีอุ้ยบอยสีตรงกับแม่เลย
เย้แม่พวกเราได้อยู่ด้วยกันค่ะหนูดีใจจังเลย
อันอีกสองคนแสดงว่าอีกสองคนก็คงต้องอยู่อีกสีหนึ่งนะแม่ก็มาแข่งกับลูกๆนะคะแต่แม่ก็จะอ่อนมือให้ลูกๆนะแม่ไม่ต้องอ่อนหรอกแม่ไม่เก่งอยู่แล้วอะ <laughs> ทุกคนแม่พูดเหมือนแม่เก่งแต่แม่ก็ไม่ได้เก่งอะเข้าใจแม่ไหม ก่อนอื่นนะทุกคนเราก็จะต้องโอ้โหบอยไวไปไหมอะให้พวกเขากันบ้างสิ
ไม่อะแม่ไม่งั้นเราก็จะต้องเสียเปรียบสิคะ ไม่เห็นไหมอะพวกมันเลยพวกเราไปแล้วอะ
โอเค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 ไม่เห็นแล้วไม่เห็นแล้วโอเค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 
แม่ช้ามากเลย
อ้าวนั่น แม่โดนลูกวีนี่ เราต้องอยู่บนนี้นะทุกคนเพราะว่าเดี๋ยวมันอุ้ย อุ้ยอุ้ยเพิร์ดจะโหดมากเพิร์ด
ฮ่าฮ่าแม่ไม่ต้องห่วงหนูหรอกค่ะหนูช่วยแม่ได้อย่างแน่นอน
มั่นใจใช่ไหมอะบอย
ใช่ค่ะแม่ เดี๋ยวก่อนนะเราคุยกันด้วยกันได้ยังไงอะ
แม่ก็งงเหมือนกัน มา แม่ว่าอีกไม่นานเนี่ยสัตว์ประหลาดมันก็จะต้องออกมาจากหลุมแล้วนะ
ใช่ค่ะแม่งั้นแม่เตรียมตัวรอตรงนู้นได้เลยเดี๋ยวหนูกำลังจะไปหาค่ะ
รู้สึกว่าตอนนี้แม่อยู่คนเดียวนะแม่ไม่ได้อยู่กับใคร
นี่ไงหนูมาแล้วแม่อย่าเพิ่งพูดชี คะแนนพวกเขาจะตีตื้นกันแล้วนะแม่ว้า เขามาแล้วอ่ะปีศาจอ่ะ ปีศาจทะเลลึกออกมาแล้วแม่ มาแล้วมาช่วยกันนะมา น่ากลัวมากเลยมานี่เลยนะเจ้าสัตว์ประหลาดฉันจะฆ่าแก
อุ้ยทุกคนลูกของเราคือโหดมาก ล่าสุดลูกของเราก็คือแบบจะฆ่าสัตว์ประหลาดได้แล้วจะบ้าตายนี่ลูกหรือคนทำไมแม่ยิงไม่โดนสักตุ่มเลยนะ เย้ พวกเรา 1,600ลูกอีกคนนึงแค่500
เย้แม่พวกเราต้องชนะแน่100 ล้าน% หนูให้ได้
ลูกอย่าเพิ่งประมาทไปนะคนเราก็จะต้องแบบทำความสุดสำคัญ สุดความสามารถแม่พูดถูกสักที สุดความสามารถนะลูกถ้าเกิดเราประมาทเกินไปเราก็แพ้ได้เหมือนกันนะ
ค่ะแม่หนูรู้แล้ว
เดี๋ยวแม่จะไปนะลูกข้าวเช้าแม่ยังไม่ได้กินเลยอะ
อ้าว เอาที่เรากินกันอะ
แม่ไม่ได้กินนะแม่ดูลูกกินแม่หิวเหมือนกันนะ <laughs> รู้สึกว่าตอนนี้ลูกๆของแม่คือฝั่งอีกสีหนึ่งคะแนนไม่เพิ่มเลยอยู่500โดดเดี่ยวเดียวดายแล้วก็สงสารมากมาย <laughs> มากมาย ล่วงหมดเวลาทุกคนนี่โว้เพิร์ดทำคะแนนไปได้400ดูของไปเฟียสบ้างสิ น้อยมากคะแนนเนี่ยน้อยมาก พระเจ้าช่วย มาเดี๋ยวเรามาปิดคลิปกันครับ I got to go บอก FC ก่อนนะคะ I got to go now I got to go โอเคค่ะสำหรับใครนะคะที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมที่จะมากดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะ วันนี้เนี่ยก็ขอตัวลาไปก่อนนะจ๊ะ บ๊ายบายทุกคน บ๊ายบายนะ บ๊ายบายจ้า FC จำไว้นะคะทุกคนวันเสาร์9โมงพี่เฟยก็จะมาถ่ายคลิปนะคะ แต่ถ้าเกิดใครในแบบว่าพี่หนูอยากตื่นสายๆจังเลยอะ่ะก็ตื่นมาในตื่นวันอาทิตย์ก็ได้นะทุกคนก็คือแบบว่าตื่นวันอาทิตย์ก็ได้นะ